สวัสดีชาวมีนค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 7 มิถุนายนนะคะ คุณได้ 9 ถ้วยกลับหัว ส่วนเขาเป็นราชินีถือเหรียญนะคะ ก็ถ้าใครยังโสดอยู่นะคะ ตัวคุณมีนเองอาจจะแบบอยากสละโสดแล้วนะ โสดแล้วก็ไม่ทำให้คุณมีความสุขนะคะ 9 ถ้วยกลับหัวขึ้นมา แล้ววันนี้เนี่ยจะเป็นวันที่มีคนคนหนึ่งนะคะ ที่มีความมั่นคงนะคะ เข้ามาในชีวิตคุณ คนคนนี้พร้อมที่จะให้ความรักคุณนะคะ แบบสม่ำเสมอ มันจะมีโอกาสได้ทำความรู้จักกันนะคะ heart to heart conversation พัฒนาความสัมพันธ์กันไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ได้ something better ก็หมายถึงว่าคนใหม่คนนี้ที่เข้ามาเนี่ยจะดีกว่าคนเก่าๆนะคะ ที่เคยคบหากันมาก่อน ส่วนใครที่อยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้ว หรือว่าแต่งงานแล้วนะคะ ในวันนี้นะคะ มีปัญหากันมาก่อนหน้านี้เนี่ยแฟนเนี่ยจะมาง้อนะคะ ราชินีถือเหรียญเข้ามาแล้วนะคะแล้วก็จะมีการเคลียร์ปัญหากันนะคะ พูดคุยกันถึงสิ่งที่ทำให้ไม่สบายใจต่างๆ แล้วก็จะทำให้สถานการณ์ความสัมพันธ์เนี่ยดีขึ้นด้วยนะคะ